จ่ายแค่ 4,900 เท่านั้นก็สามารถใช้ iMark Laser ที่พิมพ์ตัวอักษรชัดและติดถาวรได้แล้ว โดยที่ไม่เสียค่าหมึกเพิ่มแม้แต่บาทเดียว สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแพ็คนะคะ วันนี้แพ็คจะมาแนะนำสิ่งดีๆ ที่มีประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการกันค่ะ วันผลิตและวันหมดอายุ คือข้อมูลสำคัญที่สุด เพราะคือความมั่นใจของลูกค้า แต่หลายธุรกิจยังคงเจอปัญหาเดียวกัน คือหมึกจางไว ต้องคอยเติมหมึกหรือต้องซ่อมหัวพิมพ์ จนต้นทุนพุ่งไม่รู้ตัว วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับ iMark Laser เครื่องพิมพ์วันหมดอายุระบบเลเซอร์ ที่ทำให้ทุกตัวเลขตัวอักษรชัดถาวรและมั่นใจในทุกชิ้นงานค่ะ การทำงานของเครื่องนี้นะคะ คือการใช้ลำแสงเลเซอร์พลังงานสูง ยิงลงพื้นผิวบรรจุภัณฑ์เพื่อทำให้เกิดรอยถาวร โดยการกัดหรือเผาชั้นผิววัสดุออกในระดับไมครอน ความร้อนและความแม่นยำของแสงทำให้ตัวอักษรคมชัดแม้ในพื้นที่ขนาดเล็ก และตัวเครื่องยังมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ที่ใช้งานง่าย สามารถกำหนดอักษรวันที่เวลา หรือแม้แต่กระทั่ง QR code และ Barcode ได้อีกด้วย จุดเด่นของ iMark Laser นะคะ 1. พิมพ์ได้รวดเร็ว คมชัด เหมาะกับสายงานผลิตที่มีความเร็วสูง 2. ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ใช้หมึกทำให้ผู้ผลิตตัดปัญหาหมึกเลอะหรือหมึกแห้ง 3. รองรับวัสดุหลากหลาย เช่น แก้ว พลาสติก ฉลากฟิล์ม กระดาษ กล่องกระดาษแข็ง 4. ทนทาน ดูแลรักษาง่าย เพราะหมึกไม่ไปอุดตันที่หัวพิมพ์ 5. รักษามาตรฐานคุณภาพ ตัวอักษรไม่เลือนง่าย แม้ผ่านความชื้นหรืออุณหภูมิสูง และ iMark Laser เหมาะกับธุรกิจแบบใดบ้าง 1. อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม เพราะอุตสาหกรรมนี้ข้อมูลความถูกต้องของวันผลิตและวันหมดอายุ มีความสำคัญต่อผู้บริโภคเป็นอย่างมาก 2. อุตสาหกรรมยาและเวชภัณฑ์ สินค้าในกลุ่มนี้มีกฎระเบียบเข้มงวด ต้องพิมพ์รหัสล็อตและวันหมดอายุอย่างชัดเจน เพื่อการติดตามย้อนกลับป้องกันปัญหาสินค้าหมดอายุสู่ท้องตลาด 3. อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง ผู้ผลิตเครื่องสำอางต้องพิมพ์รหัสผลิตและวันหมดอายุ เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจและปฏิบัติตามข้อบังคับของอย.ให้เหมาะกับบรรจุภัณฑ์ 4. อุตสาหกรรมสินค้าในครัวเรือน เช่น น้ำยาทำความสะอาด ผงซักฟอก หรือผลิตภัณฑ์ดูแลบ้าน มักต้องพิมพ์ข้อมูลการผลิตเพื่อควบคุมคุณภาพสินค้าและการติดตามสินค้า ถ้าผู้ผลิตต้องการเช่า ทางเรามีบริการเช่าเพียงเดือนละ 4,900 บาท และราคาของเจ้าเครื่องนี้อยู่ที่ 49,900 บาทเท่านั้น และยังแถมเครื่องดูดควันฟรีไปอีกด้วย ติดตั้งฟรี 36 จังหวัด และมีทีมงานช่างดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้ทำความรู้จักกับ iMark Laser หวังว่าจะทำให้ผู้ผลิตตัดสินใจได้นะคะ ในครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆ มาฝากกันอีก อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ